เพิ่ม bet กันเถอะไม่ไหวแล้วอ่ะ300ไปเลย ไป อ้าวเป็นไงเพิ่ม bet ปุ๊บตามสูตรครับเข้าสูตรแล้วนะ ปั่นไม่เข้านะฮะมีทุนเราเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะได้มา15หมุนฟรีจะเป็นยังไง
ความดังมันไม่ใช่แบบฝึกหัดผมไม่รู้จริงๆว่าทำได้จริงแต่ที่ดูแน่ๆตอนนี้ก็คือว่าผมอึดอัดผมนั่งเมาในเวลาดิบจัดความสัมพันธ์ของสอง
สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเฮียตี้สายแจกอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามากับเกม Clover Lady นั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เอาทุนมาน้อยๆนะฮะแต่ว่ามีสูตรใหม่มาแนะนำนะครับ
Okay.
เอาทุนมาแค่ 1,000 บาทนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่เบ็ด50จะเข้าไหมเปิดโหมดเทอร์โบ50ไม่พอ100เลยแล้วกันเฮ้ยเจมาจังหวะนี้ เข้าแบบนี้ ดอกแรกไป 2,900 เลยนะฮะโอ้โห10ก็มา10ก็มาเฮ้ยอะไรเนี่ย scatter เข้าปะ scatter ยังไม่เข้าเพิ่ม bet ไป200เลยการเล่นแบบนี้ก็คือการไต่ระดับ bet นะฮะ เราจะเพิ่มจากน้อยไปมากนะฮะงบน้อยก็ลองเรื่อยไล่จาก10 20ไปดูนะฮะแต่ของผมเริ่มที่100เลยนะหัวใจนักสู้นะครับ200ก็ยังไม่มาจะเพิ่มอีกไหมเนี่ยดูไปก่อนนะครับโอ้โหอย่างวันนี้ A ครบแถวไปเลย 2,500 มาแล้วคูณ5ซะด้วย รางวัลก้อนโตไปดิโห 12,500 นะครับจังหวะนี้ สุดยอด แบบไป เข้าสวยๆคูณสัก20สักทีสิโห scatter มา2นะไม่แตก J มาจังหวะนี้ scatter มาอีกแล้วเอาแล้วครับลุ้น scatter จะเข้าเปล่า อ๋อมันไม่ได้หล่นนี่หว่าไอสัตว์กูดูผิดโทษครับเพื่อนๆแหม่มมา จังหวะนี้ยังไม่เข้านะฮะ ไม่มาสักทีนะ มึงไม่มาเฮียจะเพิ่ม bet ขึ้นแล้วนะจังหวะนี้ ยังไม่เข้านะเพิ่ม bet กันเถอะไม่ไหวแล้วอ่ะ300ไปเลย ไป
Okay.
อ้าวเป็นไงเพิ่ม bet ปุ๊บตามสูตรครับเข้าสูตรแล้วนะ ปั่นไม่เข้านะฮะมีทุนเราเพิ่ม bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะได้มา15หมุนฟรีจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ15หมุนฟรีกับ bet 300 บาทปั่นแค่ครั้งเดียวมาเลยนะฮะ
Okay.
สวยๆสักทีสิลูกแสนต้องมาแล้วจังหวะนี้ แสนแตกเลิกเลยนะฮะ ถ้าได้ใหญ่ๆนะฮะ เน้นทุนน้อยแตกหนักนะครับ เอ๊ะอะไรแหม่มาจังหวะนี้ ข้างบนคืออะไร ข้างบนเป็นดอกไม้อะไรวะนะ ยังไม่มาเหลือ9ครั้งแล้ว6ครั้งว่าวจัดนะฮะ โหตั้งแต่เข้าฟรีมาเฮ้ยเฮ้ยคิงมา
Okay.
เฮ้ยดอกไม้ว่าไง อะไรคือดอกไม้อ่ะ 7,500 คูณ 18ไอสัตว์ โอ้โห 135,000โอ้แม่เจ้า แต่ครั้งเดียวเลยแค่นี้ก็พอนะมึงเข้าครั้งเดียวก็พอครั้งที่เหลือ ถ้าเข้าอีกสักแสนสิลูกจะมาปะ ขอได้ไหมสักแสนหนึ่ง ขออีกแสนหนึ่งดิมาปะ คูณ10เสียดายตัวไอ้ไม่สวยนะครับ ทุน 1,000 นะปั่น ไม่ถึง4นาทีเลยซ้ำนะ เข้า 150,000 ไปแล้วนะฮะ
Wow.
เลิกเลยนะฮะ หมดนี้เฮียเลิกปั่นแหละ รางวัลก้อนโตจุกๆไป100,000 กว่านะฮะ ก็เข้าสูตรนะฮะใครที่สนใจสูตรนี้ก็ช่วยได้นิดนึงนะฮะเป็นทริคแนะนำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าใครสนใจก็ เว็บนี้แตกง่ายจัดๆก็คือเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะใครสนใจก็กดเข้าไปได้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกด
Okay.
Subscribe ให้ด้วยเด้อ มาแล้วจังหวะนี้ แสนแตกเลิกเลยนะฮะ ถ้าได้ใหญ่ๆนะฮะ เน้นทุนน้อยแตกหนักนะครับ เอ๊ะอะไรแหม่มาจังหวะนี้ ข้างบนคืออะไร ข้างบนเป็นดอกไม้อะไรวะนะ ยังไม่มาเหลือ9ครั้งแล้ว6ครั้งว่าวจัดนะฮะ โหตั้งแต่เข้าฟรีมาเฮ้ยเฮ้ยคิงมา
Okay.
เฮ้ยดอกไม้ว่าไง อะไรคือดอกไม้อ่ะ 7,500 คูณ 18ไอสัตว์ โอ้โห 135,000 โอ้แม่เจ้า แต่ครั้งเดียวเลยแค่นี้ก็พอนะมึงเข้าครั้งเดียวก็พอครั้งที่เหลือ ถ้าเข้าอีกสักแสนสิลูกจะมาปะ ขอได้ไหมสักแสนหนึ่ง ขออีกแสนหนึ่งดิมาปะ คูณ10เสียดายตัวไอ้ไม่สวยนะครับ ทุน 1,000 นะปั่น ไม่ถึง4นาทีเลยซ้ำนะ เข้า 150,000 ไปแล้วนะฮะ
Wow.
เลิกเลยนะฮะ หมดนี้เฮียเลิกปั่นแหละ รางวัลก้อนโตจุกๆไป100,000 กว่านะฮะ ก็เข้าสูตรนะฮะใครที่สนใจสูตรนี้ก็ช่วยได้นิดนึงนะฮะเป็นทริคแนะนำเล็กๆน้อยๆแต่ว่าใครสนใจก็ เว็บนี้แตกง่ายจัดๆก็คือเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะใครสนใจก็กดเข้าไปได้ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยเด้อ